ทั้งเมืองไทยเฮาก็เลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั่วโลก บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวบ่ว่าอยู่
โอ้ย
ยุโรปเนาะจ้ะเนาะ ยายนาลีมาทักทายมื้อนี้พี่น้องบ่ได้กินหยังดอก หนาว อากาศครึ้มเบิ่งอากาศท้องฟ้า ครึ้มเป็นอย่างอยู่ ฝน ยายนาลีก็เลยมาทักทายยามมื้อเช้า เอ้ยบ่เช้าดอกตอนนี้บ่ายโมง เออใช่ตอนนี้บ่ายโมงแล้วพี่น้อง สวัสดีอีกเทื่อนึงพี่น้องจ้าสงกรานต์แล้วเนาะพี่น้อง ยายนาลีมื้อนี้บ่แม่นคลิปกินจ้าคลิปทักทาย สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทั้งเมืองไทยเฮาเดินทางกลับบ้าน ก็เดินทางด้วยความปลอดภัย สุผู้สุคนเด้อจ้า บ่ว่าเพิ่นสิไปสายอีสานสาย เชียงใหม่สายใด ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้เล่นสงกรานต์หดน้ำดำหัวผู้เฒ่ายายนาลีก็เลย3 ปี4 ปีแล้ว มื้อนี้ก็สิมาแบบว่าดอกๆแน่เนาะพี่น้อง <laughs> ใส่ดอกแน่ หัวกระดอกเสื้อกระดอกจ้า <laughs> สงกรานต์ก็บ่ได้ กลับบ้านพี่น้องยายนาลีกลับหลังสงกรานต์ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ยายนาลีก็มีนัดหมอนัดก็เลยบ่ได้ไปเนาะจ้ะ ยายนาลีก็เลยสิกลับเดือนมิถุนาหลังสงกรานต์จ้ะ อากาศหนาว สิเป็นเหือดๆจักหน่อยเพราะว่า เมื่อคืนยายนาลีนอนดึกพี่น้องนอนตี 2ตี 3โทรเว้ากับแม่ทั้งเมืองไทย แน่กับอ้ายแน่ผู้นั้นผู้นี้แน่ผู้นั้นผู้นี้แน่ ญาติพี่น้อง หั่นล่ะให้เพิ่นให้พรเฮาเฮาอยู่ไกล เอาพรจากแม่แม่ก็ให้พรขอให้อีหล่าอยู่ดีมีแหงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อว่าซั่นแม่ว่าสาธุซั่นดอก ยายนาลีก็ว่าคือกันเด้อแม่เอ้ย ลูกก็บ่ได้กลับบ้าน ไปกราบแม่พุ่นละมิถุนาพุ่นละค่อยสิ ได้ รดน้ำดำหัวเฮาไปยามใดเฮ็ดได้คือเก่ามันบ่สายพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ไกล ถามว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งแถวยุโรปเพิ่นกลับกะ เพิ่นก็บ่มี หมอนัดจั่งซั้นจั่งซี้คือยายลีเนาะจ้ะยายนาลีค่ะธรรมดาคนเรามันมีโรคมีภัย มีโรคซุคนล่ะพี่น้อง บ่ว่าสิโรค ประจำตัวหรือโรคอิหยัง มีซุคนแต่ละคนกับแต่ละโรคประจำตัวบ่คือกันเนาะจ้ะ ยายนั้นอย่าไปเว้าถึงเรื่องโรค เอามื้อนี้ให้มันดีที่สุดก่อนพี่น้อง มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดเราก็บ่รู้ดอก ขอให้มื้อนี้ ให้มันมุ่งมื้อนี้ให้มันดีทุกอย่างให้ครอบครัวมีความสุขความอบอุ่นก็เข้าใจยายลีเข้าใจ การรอคอยอะแม่แล้วก็ลูก ยังนับมื้อ เฒ่าลง คนเรารู้แต่มื้อเกิด มื้อตายบ่รู้เนาะจ้ะเฮาผู้ใดมีโอกาส ได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง อย่ามัวยุ่ง แต่ว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานเราต้องเอาเวลาที่เหลือ เพิ่นไปดูแลเพิ่นอย่างที่ร้าย ช่วงเพิ่นอยู่นำเฮานี่เฮาก็ดูแลบ่ได้เต็มที่พี่น้อง ยายนาลีดูแลพ่อแม่บ่ได้เต็มที่ เพราะว่ายายลีอยู่ไกล ยายลีบ่ได้อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ ที่ได้จากบ้านมาอยู่จั่งซี้ก็ย้อนความทุกข์ความยาก มื้อนี้สงกรานต์พี่น้อง ยายนาลีก็ได้ใส่เสื้อลายดอกสีชมพูอองตอง เสื้ออีพ่อข้อยเด้นี่ เสื้อพ่อข้อย ข้อยก็เลยเอามาใส่ พ่อข้อยก็ พ่อยายลีก็เสียชีวิตได้ 3 ปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ไปสบายเป็นเศรษฐี เอ้ย เป็นเทวดาเทิงฟ้าแล้ว เป็นลูกเศรษฐีแล้วจ้ะ พ่อก็ได้ มีแต่พวกเฮานี่แหละ บ่ทันหมดกรรมหมดเวร ใช้หนี้กรรมใช้หนี้เวรไปเนาะจ้ะ ยายนาลีก็เลยเอา มื้อนี้ก็เลยถือโอกาส สงกรานต์บ้านเฮาแล้ว ปีใหม่บ้านเฮาแล้ว บ่ได้กลับบ้านก็เลยมาให้พรให้พ่อแม่พี่น้องของยายนาลี สุผู้สุคน บ่ว่าเป็น FC บ่ว่าเป็นพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็โควิด สงคราม มีแต่แนวแบบว่า เป็นตาอยู่ยาก แต่เฮาก็ต้องสู้ๆ ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ รวยๆ เด้อจ้า อย่าถอยพี่น้อง เดินหน้า เฮาก้าวหน้า เฮาบ่แม่นถอยหลัง ต้องก้าวหน้า สู้ไปนำกันจ้า ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันพี่น้อง อย่าไปดูถูกกัน อย่าไปอิจฉากัน คนเฮาเกิดมา ผู้เพิ่นเกิดบ่สมประกอบเพิ่นยังสู้เนาะจ้ะเนาะ พวกเฮามีแขนมีขามีครบทุกอย่าง เฮาก็ต้องสู้ เรื่องใดที่อภัยให้กันได้ก็อภัยพี่น้อง อย่าไปโลภมาก อยู่แบบพอเพียงมันก็มีความสุข แม่นบ่จ้า ยายนาลีบ่ได้มาเว้าแบบดราม่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้พี่น้อง ยายนาลีเห็นพ่อของยายนาลีแล้ว มีแต่อยากเฮ็ดให้ลูก ผลสุดท้าย พ่อเสียชีวิตก็บ่ได้อิหยังไปจักอย่าง แม้แต่เสื้อตัวเดียว เพิ่นก็แก้ออก จ้า นั่นล่ะ ยายนาลีก็เลยรู้สึกว่า คนเฮาน่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีชีวิต มีลมหายใจ หาเงินเลี้ยงพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยงเจ้าของ เลี้ยงครอบครัวให้ดีที่สุด เท่านั้นก็พอใจแล้วจ้ะ ให้ชีวิตของเฮาดีขึ้นจักหน่อย บ่ถึงกับว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะจ้ะเนาะ เฮามีน้อยก็ส่งน้อย ส่งทางบ้าน บ่แม่นว่าเฮามีน้อยไปส่งหลาย เฮาทุกข์ใจ มี 100 ก็ส่ง 50 มี 1,000 ก็ส่ง 500 จั่งซี้จ้า ยายนาลีเข้าใจความรู้สึก หัวอกผู้เป็นแม่ทุกคนนั่นล่ะจ้า การรอคอย พ่อก็เฒ่า แม่ก็เฒ่า เฮาเวลาที่มันบ่จำเป็นว่าสงกรานต์หรือเทศกาลหยังพี่น้อง คันเฮามีโอกาสเฮาก็ไปเนาะจ้ะเนาะ ยายนาลีก็บ่ได้กลับบ้าน 3 ปี 4 ปี 3 ปีนี้ ตั้งแต่ปี 62 นี่ปี 65 ก็เลยตั้งใจว่าสิกลับ ยายนาลีบ่เอาเวลาที่ว่า แต่กี้ยายนาลีเคยคิด โตยายนาลีเองคิดว่า จักหน่อยก่อน เฮ็ดงานก่อน มีเงินก่อน ค่อยสิกลับบ้าน บัดผู้เพิ่นถ่าเฮานั่นน่ะ พ่อนั่นน่ะ แม่น่ะ เพิ่นรอคอย เพิ่นบ่รู้ดอกพี่น้องว่าเพิ่นสิไปมื้อใด เฮาสิมาเสียใจภายหลัง ยายนาลีเว้ามา ยายนาลีก็อยากไห้ ยายลีผิดพลาด บ่มีเวลาให้ครอบครัว บ่มีเวลาให้พ่อให้แม่ เพราะว่าความทุกข์ความยาก หาเช้ากินค่ำ เฮาก็อยากให้ครอบครัวดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ บ่อยากให้ลูก บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกข์คือเฮาจ้ะ อยากให้ชีวิตดีขึ้น ยายนาลีก็บ่รู้หรอกว่า มีพบก็ต้องมีจาก ยายเข้าใจจ้ะ เข้าใจความรู้สึกของพ่อของแม่ ยายนาลีก็เลยมาคิดว่า ต่อไปนี้ ยายนาลีสิพยายามกลับบ้านซุปี ไปหาแม่ ไปหาลูก เวลาที่เหลือ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นกับเฮา บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าพี่น้อง ยายนาลีออกมามื้อนี้ เสียใจความรู้สึกของเจ้าของ คิดฮอดพ่อ บ่ได้ไปสรงน้ำกระดูกพ่อ 3 ปี ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจความรู้สึกหัวอกลูก ไผมีเวลาก็อย่าลืมไปกราบดูแลพ่อแม่เฮาเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อแม่หาได้ชาติเดียว บ่มีอีกแล้วจ้า ถามว่าบ่มีเงินมันก็ไปบ่ได้ นี่ก็เข้าใจจ้า ยามบ่มีเงินเฮาก็ไป ยายนาลีก็ มาเว้ามื้อนี้ยายนาลีบ่ได้ดราม่าอิหยังเลยพี่น้อง ข้อยเจอมา ความสูญเสียของข้อย เจอคัก มีสามี สามีก็ตาย มีสามีสองคนก็ตายสองคน มีแต่ยายนาลีก็เลยแบบว่า มันเจอมาคักโพด มันก็เลยแบบเหนื่อยอะพี่น้อง แต่ยายนาลีก็สิสู้ๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ คันเฮาบ่ทุกข์บ่ยาก เฮาก็สิบ่ได้มาจุดนี้ เฮาก็สิบ่ได้มาอยู่จั่งซี้ บ่มีผู้ใดอยากจากบ้านจากซองมาเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายนาลีเด้อจ้ะเด้อ อยากอยู่กับพ่อกับแม่ อยากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อยากเลี้ยงลูก แต่ยายนาลีก็รับผิดชอบการใช้จ่ายของแม่ ทุกอย่างของแม่ ยายนาลีมาอยู่จั่งซี้ ยายนาลีก็บ่ได้ลืม ก็บ่ได้เป็นงัวลืมตีนดอกพี่น้อง มียายนาลีก็ส่งให้แม่ทุกๆ เดือน ส่งให้ลูก เจ้าของกินข้าวกับปลาแดกก็ยอมจ้ะ กินข้าวกับน้ำปลายายก็ยอม เพื่ออยากให้คนข้างหลังเฮาได้กินดีอยู่ดี ยายเจอความทุกข์ มรสุมทุกข์ พ่อแม่เฮาเกิดมาก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย บ่ได้อยู่กองเงินกองทองคือลูกเศรษฐีผู้ดี เป็นลูกชาวไร่ชาวนา เฮามีบุญวาสนาหลายแล้ว ได้เกิดมาเป็นลูกของอีพ่ออีแม่ พ่อแม่เฮาแบ่งมาให้นี่ สองมือ ร่างกาย เฮาสู้เอา เฮาเฮ็ดเอาเนาะจ้ะเนาะ สร้างเอา ยายนาลีก็สงกรานต์หลายปีแล้วบ่ได้กลับบ้าน ก็คิดฮอดแม่ คันเป็นนกพี่น้อง คันเป็นยายลีเป็นนก ก็สิบินไปก็คือสิบ่ฮอดบ้านดอก ก็สิตกทะเลตาย สงกรานต์ปีนี้ ยายนาลีก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเล่นน้ำสงกรานต์ก็ระมัดระวังเด้อจ้า แมส โรคมันก็ระบาด สายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี้ เฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาจั่งใด มานำลม มานำอากาศ มานำหายใจ มานำหยัง เฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องเซฟเจ้าของ กินเหล้าก็อย่าไปกินหลายเด้อ อย่าให้เจ้าของแบบว่าจำอิหยังบ่ได้ สติ กินให้มีสติเนาะจ้ะเนาะ ปีใหม่ก็เข้าใจอยู่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนก็ เมาแล้วก็นอน อย่าไปหาเรื่องตีกัน ขับรถก็ค่อยๆ ไปเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องลูกๆ หลานๆ ก็ได้ ค่อยไป ปีนี้ยายนาลีอายุ 53 52 เต็ม 53 ก็ตุลานี่ การเป็นอยู่แถวอยู่ต่างแดนพี่น้อง มันยังบ่คือบ้านเฮาจักหน่อยเลย เฮาก็อดทนอยู่ไปสู้ไป เพื่อคนอยู่ข้างหลังอีหลี ยายนาลีเข้าใจ สู้ๆ ไปนำกันนี่ล่ะจ้า มื้อนี้ยายนาลีกะดีใจได้ออกมาเว้า ดีใจ ยายนาลีก็เฮ็ดคลิปมาหลายปีแล้วพี่น้อง ยายนาลีก็บ่ได้วอรี่ตรงที่ว่าคนเรตติ้งมันขึ้นบ่ขึ้น แต่ยายนาลีสิเฮ็ดจั่งซี้ไปตลอด จนว่ามื้อหมดลมหายใจ สิเฮ็ดคลิปยูทูบไว้ลูก รุ่นลูก รุ่นหลาน รุ่นหลานๆ เหลนหล่อน ไว้ได้เบิ่งว่า แต่กี้ยายก็สิเป็นจั่งใด หน้าตายายจั่งใด การอยู่การกินของยายเฮาเป็นจั่งใด เขาก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเฮา ลูกหลานเหลนหล่อนเฮาก็ได้ สังขารคนเฮามันก็ถอยหลังไปนำซุมื้อ บ่แม่นว่ามันสิแข็งแกร่ง บ่แม่นว่ามันสิ กระดูกนะ ร่างกายนะ มันก็โรยสังขารเนาะจ้ะเนาะ ไปนำซุมื้อเนาะจ้ะ ชีวิตที่เหลือเฮาก็เฮ็ดแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆ เท่านั้นพี่น้อง เฮาบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน บ่ได้ไปปล้นจี้ไผ บ่ได้ไปฆ่าไผ เฮาทดแทนบุญคุณพ่อแม่ เท่าที่เฮาเฮ็ดได้ อย่าไปเฮ็ดเกินกำลังเจ้าของ สิไปไสมาไสก็คิดเห็นบุญคุณพ่อแม่ยกไว้เทิงหัวเด้อจ้ะ ยายนาลีเฮ็ดจั่งซั้น เสื้อผ้าลูก เสื้อผ้าพ่อแม่น่ะ ยายนาลีเอามากราบ รูปพ่อรูปแม่น่ะ เอาแขวนไว้เทิงหัวจ้ะ สอนลูกสอนหลานให้เขาเป็นคนดี เฮ็ดตัวอย่างให้ลูกเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเฮาก็สิได้เห็นว่า เออ เฮาเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่ ลูกก็สิได้สานต่อจากเฮาเนาะจ้ะ คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังพี่น้อง สงกรานต์แล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องเล่นอย่างมีความสุขเด้อจ้ะ หดน้ำสาดน้ำกัน ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง วันที่ 16 นี่รวยๆ กันเนาะจ้า คลิปนี้ยายนาลีก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย Happy New Year and สงกรานต์เนาะพี่น้องจ้า